ท่านเทียบเพียงพระสวสดาบันเท่านั้นหน้ามาหาหมดแห้งไปยังเหลืออยู่สองสามหยดทุกของพระสวสดาบันก็ยังเหลืออยู่เพียงสองสามหยดเท่านั้นส่วนพระสกทาคามอีอนาคามีอรหันหท่านไม่ไดเอามาพูดในสูตรนี้่พระสวัสดาบันก็ยังเหลือน้อยถึงขนาดนั้นแล้ว พระเกทาคามีพระอนาคามีก็คงยังเหลืออยู่เพียงครึ่งหยดเท่านั้นหยดหน้าส่วนพระหัตไปหมดแล้วเราไม่เชื่อพระองค์เราจะไปเชื่อใครทีนี้พระองค์ไม่ได้พูดแต่ปาก กิเลสของพระองค์ก็หมดไปด้วยเราได้ครูดีอาจารย์ดีทีนี้อาจารย์ดีเบือาา้องต้นของเราต้นพระพุทธศาสนาก็เป็นผู้มีกิเลสด้วยที่นี่ศาสนาอื่นนอกจากาศาสานาพุทธก็ยังมีกิเลสอยู่ตั้งเท่ากูเขาหลวง ทีนี่ในที่ว่านี่เราไม่ได้ลำเอียงเข้าศาสนาพุทธเราพูดตามเป็นจริงเราปาิบัตตามเป็นจริงถ้าเราจะลำเอียงเราก็ไม่ยอมถือศาสนาพุทธเพราะพระองค์วม่าเกิดในประเทศของเราเกิดในเนป,ปาลปนประเทศอินเดียเรายังนับถือนี่ เรานับถือตามเหตุผลถ้าเราลำเอียงเราก็ไม่เราก็ไม่กล้านับถือเพราะมัได้เกิดในประเทศไทยทีนี้จะหาว่าพระสมมาพระพุทธเจ้าดูถูก ศาสนาอันอื่นพูดเข้าข้างตัวสนเสรินแต่สาวกของตัวก็เป็นการกล่าวตู่พระบรมศาสดาอีกเหมือนกันเพราะพระบรมศาสดาม้วพูดเข้าข้างตัวเทศนาเข้าข้างธรรมะถือธรรมะเหตุฉะนั้นจึงยอมคารพธรรมะในมหาปรินิพานสูตร บอกเหนียนอยู่แล้วสมณะทั้งสี่มีพระสวสดาบันสกทาคามีอนาคามีอราหารันไม่มีในาศาสนาอื่นเลยนอกจากพระพุทธาศาสนาเท่านั้นแม้จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสักเพียงไหนก็ไม่มีพระสวสดาบันาศาสนาอื่นทั้งมรมศาสดายืนยันแล้วในมหาปรินิพานสูตร ในที่ว่านี้เราตถาคตไม่ได้พูดเข้าข้างตัวพูดตามเป็นจริง กรรมและผลของกรรมมีอยู่ตราบใดเพราะพุทธศาสนาก็ยังอยู่ตราบนั้นจะมีผู้ถือหรือไม่ถือก็าตามกรรมและผลของกรรมมีอยู่ประจําโลกประจําแต่ละรายของบุคคลและตัวสัตว์อีกด้วยสิ่งที่มีวิญญ,ญาณคองสิงนี่ต้องสวยกรรมและผลของกรรม,มอยู่ของตนอยู่จะรู้ตัวหรือไม่รู้รตัวไม่ขึ้นอยู่ เมื่อเป็นดังนี้จึงยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาหืมอืมดินอะไรแผ่นดินไม่เป็นยังแผ่นดินแปลว่ามันไม่มี็นย้ในเครือนอกจากสัต์ที่เข้าไปมนอยูุษ่ะ แผ่ดินมันมีวิญญาณเนาะอกวิญญาณเนี่ยคือวิญญาณอย่างวิญญาณปฏิชนิดินขมัตตายแล้วมันก็เกิดไปยังดินนี่ซ่อมันก็เป็นดินของเกา่าด,ดิน,วนรวลลวดมัมม,มี่อมอโอ้ถือว่าศาสนาอื่นนั่นแหะในลัทธิของ้ามบางจำพวกถือว่าดินเป็นของที่มีวิญญาณ แต่ว่าพระองค์ที่ไม่ให้ขุดดินนั้นเพราะเก,งก่งจะไปถูกสัตว์ตายนี่อันหนึง่งไม่ใช่ว่าพระองค์จะถือว่าดินมีวิญญาณเหมือนกับศาสนาพราหมณ์พระองค์ไม่ได้ถือว่าดินมีวิญญาณจะขุวิญญาณตาของมันมีอยู่ที่ไหนโสตะวิญญาณหูของมันมีอยู่ที่ไหนอืม คณะวิญญาณจมูกของมันมีอยู่ที่ไหนชิวหาวิญญาณจมูกของมันก็ไม่มีกายวิญญาณกายของมันก็ไม่มีเราไปขุดมันก็ไม่ได้ด่าได้แช่งเราทีนี้ดินนะเพราะไม่มีวิญญาณวันนี้วิญญาณปฏิสนธิของมันก็ไม่มีโรคโกนหลงของของมันก็ไม่มีสิ่งของ สมบัติพัสถานของมันก็ไมีมไม่ได้จัดว่าดินมีวิญญาณในทางพระพุทธศาสนา,าไม่ได้จัดว่าดินล้วนๆมีวิญญาณแต่ดินภายในหรือภายนอกผู้เข้าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของเป็นวิญญาณของผู้นี้ต่างหากวิญญาณของดินแท้ไม่มี วิญญาณของน้ำก็ไม่มีวิญญาณของไฟก็ไม่มีวิญญาณของลมก็ไม่มีวิญญาณของต้นไม้ก็ไม่มีวิญญาณของภูเขาก็ไม่มีเพราะภูเขาก็จัดลงในธาตุดินแล้วสิ่งที่เป็นของแข็งสิ่งที่เป็นของเหลวซาบซึมก็จัดเป็นธาตุน้ำส uh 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 ิ่งไหนที่เป็นอบอุ่นก็จัดเป็นธาตุไฟสิ่งไหนที่พัดไปมา ก็จัดเป็นธาตุลมดินน้ำไฟลมล้นล้วนไม่จัดว่ามีวิญญาณส่วนที่มีวิญญาณเข้าไปครองสินยึดถือเอาเป็นเจ้าของก็คือกิเลสท่านพูดมานั้นในทางพุทธศาสนาวัดวาศาสนา ก็อาศัยดินอาศัยตอนไห่ถ้าดินน้าไฟลมแต่ว่าอาศัยชั่วคราวในชั่วปฏิบัติไม่ได้หวังจะเอาดินน้าไฟลมไปเข้าสู่พระนิพพานด้วยเช่นอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเครื่องปฏิบัติเพื่อคนทุกข์ก็เหมือนกันไม่ได้หวังว่าเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจไปพระนิพพานด้วย ก็ยังจะได้เบื่อแน,น่นายแน่คลายแน่ถอนอะไรในตาของจมูกเลี้ยงกายใจอยู่ทีนี้ถ้าหากว่าเข้าใจว่าพระนิพพานอนุปาทิเสสนิพพานต้องเอาใจไปก็เป็นความเข้าใจผิดอีกเหมือนกันถ้าอย่างนั้นพระนิพพานก็บกพร่องจะได้เอาใจไปจากรูปขันนามขันอยู่ ใจทีบ่บัญญัติว่าสิ้นกิเลสแล้วคือใจสะอาดก็เป็นแต่สักว่าใจอยู่ของเก่านั่นเองเหตุฉะน,นั้นท่านจึงบัญญัติว่ารูปเจตสิกนิพพานรูปจิต รูปก็เป็นอย่างหนึ่งจิตก็เป็นอย่างหนึ่งเจตสิกก็เป็นอย่าง,น,างนิพพานก็เป็นอย่างท่านน้ท่านนยืนยันว่าใจเป็นพระนิพพานพระนิพพานเป็นใจสรุปแล้วพอคือใจเป็นหัวหน้าประพฤติเพื่อเข้าสู่พระนิพพาน ถ้าเข้าสู่อนุปารทิเสสนิพานแล้วจะมาบัญญัติใจเหมือนเก่าก็ไม่ถูกเพราะกลายเป็นอันอื่นแล้วเพราะกายเป็นธรรมอนมันตตายแล้วไม่บัญญัติใจเสียส่วนพระอรหันที่ยังไม่ตายนั้นบัญญัติใจจิตรุดพ้นจากอาสวะส่วนตายแล้วไม่บัญญัติ่าใจ เพื่อเหลือวิสัยที่จะบัญญัติอีกอเหลือวิสัยที่จะมาบัญญัติของหยาบส่วนพระหรันมรณะาภาพแล้วไม่บัญญัติรายใจบัญญัติว่าอมตะังม่พยังขะตากะตาถึงทำอันไม่ตายใครเป็นผู้ถึงถึงทำอันไม่ตายก็ทำอันไม่ตายถึงทำไม่ตาย ทำอันไม่ตายถึงทำอันไม่ตายอยูไ่ไม่มีกลางวันกลางคืนเหตุนั้นพระสาลีบุตรพึงจึงบอกพญามะกะว่าคนจะหาพระหันในขั้นห้าเถิด ยงหาดูสิหาพระหันเนี่ยขันหานั่นก็รูปเสียนั่นก็เวทนาเสียนั่นก็สัญญาเสียนั่นก็สังขารเสียนั่นก็วิญญาณเสียหารูนั่นก็ผมนั่นก็ขนนั่นก็เล็บนั่นก็ฟันนั่นก็นังนั่นก็เนื้อนั่นก็เอ็นนั่นก็กระดูกด้วยในกระดูกม้าหัวใจตับปังผืดไตปอดไตใหญ่ไตน้อยอาหารใหม่อาหารเก่า สมมติเราเป็นธาตุดินนั่นก็เป็นดินเสียทีนี้ธาตุน้ำดีทะเลน้องเหือดเหงื่อมันค้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกน้ำไข่ข้อน้ำมูดอันนั้นก็เป็นธาตุน้ำไปเสียไฟที่ยังกายให้อบอุ่นไฟที่ยังกายให้สุดโทมไฟที่ยังกายให้ะบวนขวายไฟที่เผาอาหารให้ย่อยอันนั้นก็เป็นธาตุไฟเสียลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าลมหายใจออกอันนั้นก็เป็นลมเสียเนี่เวทนาความสวยสุขทุกขุเบกขาอันนั้นก็เป็นแต่สักว่าเวทนาเสียเดีย๋ยวนี้สัญญาความจำลูกจำเสียงจำกลิ่นจำรสจำูดตับพระ จำทำมาลงอันนั้นก็เป็นแต่เสียเป็นเ,เป็นแต่สักวาสัญญาไปเสียสังขารปรุงแต่งแห่งจิตบางคราวนึกดีบางคราวนึกชั่วบางคราวนึกดีก็เรียกว่ากุศลจิตบางคราวนึกชั่วก็เรียกว่าอกุศลจิตบางคราวนึกกลางๆางไม่ดีไม่ชั่วก็เรียกว่าอภยยกิจก็เรียกว่าสังขารอีกเหมือนกัน ทีนี้วิญญาณจักขุวิญญาณอาศัยโรครูปกระทบในตาเกิดความรู้ขึ้นเรียกจักกุวิญญาณอาศัยเสียงกระทบหูเกิดความรู้ขึ้นเรียกโสตะวิญญาณอาศัยกลิ่นกระทบจมูกเกิดความรู้ขึ้นเรียกขานะวิญญาณอาศัยรสกระทบตีนเกิดความรู้ขึ้นเรียกคิวหาวิญญาณอาศัยผดสะพะกระทบกายเกิดความรู้รู้ขึ้นเรียกกายวิญญาณ อาศัยทำเกิดกับใจเกิดความรู้ขึ้นเรียกมโนวิญญาณอันนั้นก็เป็นแต่สกปวิญญาณไปเสียเออก็ผมหาพระอรหันในขันห้าไม่ได้เสียแล้วเออเออเธอหาพระอรหัน์ในขันห้าไม่ได้ถูกแล้วจริงอยู่ถ้าอย่างนั้นเธอจะยืนยันว่าพระอรหันตายแล้วศูญทํทำไม สาลีบุตรกับซ่อนเข้ามาถามอีกทีนี้ถ้ามีผู้ถามว่าถ้าพระอรหันต์ตายมีผู้ถามท่านจะตอบยังไงสาลีบุตรย้อนถามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ไม่เที่ยงนั้นดับไปแล้วครับ จะตอบอย่างนี้เออถูกละดีละดีละอุบายพยามก,กะอุบายภาษาดิบุตรแก่พยามก,กะพยามก,กะบอกว่ายืนยันว่าพระรหันตายและศูนย์ศูนย์โดยประการทั้งปวงอีกเสียด้วย ถ้าจะใช้คําว่าศูนย์ก็ศูนย์แต่เพียงโรกปวดหลงเท่านั้นสิ่งอื่นไม่ศูนย์เพราะทําอันไม่ตายมีอยู่ผู้ที่เขาถือว่าตายแล้วศูนย์ก็เหมือนกันใครเป็นเป็นผู้รู้ว่าศูนย์ก็ผู้มันรู้อยู่นั่นน่ะมันไม่ศูนย์่ะใครเป็นผู้ไปยืนยันว่ามันตายแล้วศูนย์ผู้ไม่ศูนย์ซิไปยืนยันถ้าาว่าศูนย์แล้วจะรู้อะไรอีกทีนี้ พระหารบัญญัติไม่ขึ้นใช่แล้วจะบัญญัตผิู้รูกก็ไม่ขึ้นเพราะท่านไม่กล้องลกพรในผ้ร้าุขกว่าุกว่าตัวไรนเป็นโลในผ้าเปิหน้าติโอ้อันนี้เนาะเื่อสสำหรับพระในพ้าบรรญัตสุข ว่าเป็นสุขบรรยัตนอกบรรญ,ญัตในห่างแมนนอกแต่ว่าผููมีผูใ้ใดไปยืนยันเอาสุขมาเป็นเจ้าของที่นี่เ่ามาเกิดแก่เก็บตายบ่ามาโลภมาโกรธมาหลงอีกก็เลยจะัดว่าเป็นสุขเ่ได้ไม่ลูกขันน้ำขันไม่ได้ไม่ลูกขันน้ำขันก็เลยจัดว่าเป็นะะสุข ผู้ที่เสวยสุขอยู่ในพระนิพพานเนี่ยมันไผ่เดียวนี่ว่าอะไมีสําคัญว่าไผ่สุขอืเออว่าอะไรสคัญว่าไผ่สุขเพราพุทธเจ้าก็ว่าได้สําคัญว่าจะของสุขอยู่เดียวนี่เพราะหมดกล้มสองสคัญแล้วจากสําคัญว่าสุขได้ แต่แ like <พ icias S 2> oui. ต่มีชีวิตอยู่แต่หามติดสุขข้าพเจ้าพิจารณาสุขในพระนิพพานตามเป็นจริงของสุขพระนิพพานข้าพเจ้าพิจารณาทุกในวัฏะสงสารตามเป็นจริงของทุกแต่ข้าพเจ้าไม่ได้ติดอยู่ในเงื่อนทั้งสองถ้าข้าพเจ้าติดอยู่ในเงื่อนในเงื่อนหนึ่งอุปทานและวิญญาณปฏิสนธิของข้าพเจ้าก็มีเหตุนั้นวิญญาณปฏิสนธิและอุปทานของข้าพเจ้าความยึดมั่นถือมั่นจึงไม่มี ข้าพเจ้าจึงไม่ได้อะไรในอดีตข้าพเจ้าจึงไม่ได้อะไรในอนาคตข้าพเจ้าแล้จึงไม่ได้หวงอยู่ในปัจจุบันและวข้าพเจ้าก็ไม่ได้สคำคัญตัวว่าอยู่ในที่สุนสูนย์สสารเองด้วยเ่ว่าพระนิพพานนิพพานังปรามังศูนย์ยัง พระนิพพานเป็นที่ว่างเปล่าว่างจากโรคกูดหลงว่างจากเกิดแก่เก็บตายว่างจากอุปทานภพชาติทั้งหลายพระนิพพานนิพพานนางพลังสุขขัง,งนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเพราะม่มีชาติเพราะม่มีภพเพราะไม,ม่ม,มีทุกข์มาเกือปน ิ่งไหนที่มีวิญญาณคลองสิงสิ่งนั่นก็ต้องเป็นทุกข์ถ้าอย่างนั้นก็ศูนย์สิศูน,นมมออย์หรือไม่ศูนย์พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันข้าพเจ้าเป็นพระนิพพานนี่เองขา้าพเจ้าเป็นผู้ศูน,นมมออย์พระนิพพานก็ไม่ยืนยันข้าพเจ้านี่เองเป็นพระนิพพานเป็นผู้ไม,ม่ศูน,นมมออย์พระนิพพานก็ไม่ได้ยืนยันเพราะหมด การยืนยันและหมดการปฏิเสธแล้วหมดการเขียนหมดการลบแล้วหมดรายได้หมดรายเสียหมดรายรับหมดรายจ่ายนะใช่เกาตัวสวยพนานตัวสว,ย,ว,สวยพันิพ์านสวยมิมุติสุข เพราะสุกเกิดจากการพ้นกิเลสอาสวะสเสวยมุติสุขอยู่เก็ดลันหมายความว่าพระอรหันยังไม่ตายเพระบรมศา,าสดาย,ยังมีอยู่ยังไม่สิ้นชีวิตเพราะกิเลสนิพานเฉยๆขันยังไม่ทันนิพานพอพระอระหันต์สิ้นชีวิตก็เรียกว่าขันนิพาน เมื่อพระนัหันยังไม่สิ้นชีวิตก็มีแต่กิเลสที่ผ่านดังนั้นจึงเรียกว่าสัพปาทิเสสนิพานดับกิเลสแล้วแต่ยังเหลืออยู่เป็นกัคขันอนุปาทิเสสนิพานดับทั้งเป็นกัคขันด้วยทีนี้ไม่มาก่อเป็นกัคขันอีกถึงพระน,นิพพานเป็นของละเอียดที่สุด

า A, มาไนน้่ไปต้องไปที่นันอยตางโลกที่เชื่อศาสนาการไปการมาไม่มีก <c oughs> ารจุดติดไม่มีพระนิพพานไม่ใช่เหมือนโหาาราศาสตร์พระนิพพานไม่ใช่ดินน้ำไฟลมพระนิพพานไม่มีที่อยู่พระนิพพานไม่ได้ไปไม่ได้อยู่ ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงจันทร์พระนิพพานไม่ใช่เหมือนโหราศาสตร์เหมือนฝ่ายลูกเหมือนฝ่ายลูกเหลือวิสัยของผู้ทุชนคนหนาที่จะเดาดด <c oughs> ที่นี่เมื่อเราเห็นความเกิดเก่เก็บตายในวัฏรสงสารเป็นทุกข์มาก เราจึงจะสำเนียบพระนิพพานถูกถ้าเราไม่เห็นการเกิดการเก่การเจ็บการตายชาติชาติาตพบพบการท่องเที่ยวในวัฏสงสารมันเป็นทุกข์มากจิตใจของเราก็ไม่ยินดีในพระนิพพานเราก็ตีความหมายในพระนิพพานไม่ออกถ้าว่า เราเห็นว่าชาติชาติพบพบเกิดเกิดแก่แก่เก็บเก็บแต่ตายโลคโรกกูดกูดหลงลงเป็นทุกอย่างเต็มที่ถ้าเราเห็นในจิตในใจของเราโดยเฉพาะตนอย่างนี้เราก็จะสำเนียกพระนิพพานถูกถ้าอย่างนั้นเราก็สำเนียกไม่ถูกเป็นของหลือวิสัยของเราเสียแล้ว แต่ว่ามแต่ว่าไม่เหลือวิสัยของท่านผู้อื่นเช่นนักมวยเขายกก้นนั่งนักได้นะแต่ไม่เหลือวิสัยของเราเทนว่าเขาไม่เหลือวิสัยถ้าเรามองดูอดีตก็เห็นแต่กองทุกข์ถ้าเรามองดูอนาคตก็เห็นแต่กองทุกข์ชัดด้วยตนเองโดยไม่ตื่นข่าว เชื่อตามคนอื่นพูดเห็นอย่างนั้นชัดเราจะสำเนียกพระนิพพานถูกทีนี้ถ้ามิฉะนั้นแล้วเราจะสำเนียกพระนิพพานไม่ถูกที่ใดไม่เกิดแก่เก็บตายก็ที่นั่นแหละเป็นพระนิพพานที่ใดไม่มีกองน้มรูกที่นั่นแหละเป็นพระนิพพานที่ใดไม่มีโรคโกธหลงที่นั่นแหละพระนิพพาน ที่ใดไม่เกิดแก่เก็บตายก็ที่นั่นแหละปณนิพพานาที่ใดไม่โลกโกรดหลงที่นั่นก็แหละพณนิพานที่ใดไม่ใช่กองนามรูปก,ก็ที่นั่นแหละพณนิพพานเพราะในตตยโลกธาตุมีแต่กองนามรูปบรรจุอยู่รูปหมายความว่าสิ่งที่มีวิญญาณของสิ่งเรื่อไม่มีก่อตามก็จะเป็นรูปเหมือนกัน สิ่งที่มีวิญญาณคองสิงอยู่ในโลกก็จัดเป็นโลกอีกเหมือนกันรูปสังขารน,นามสังขารพวกที่ติดอยู่ในสมาธิยืนยันสมาธิเป็นตนตนเป็นสมาธิก็เรียกว่าอาเนียนชาพิสังขาร ก็จัดเป็นสังขารอยู่เหมือนกันมีภพมีชาติอยู่เหมือนกันพวกที่เข้าถึงสมาธิอันไม่มีรูปเพราะเพราะเพิกกะสินแล้วกะสินที่เพ่งรูปไม่มีเพ่งแต่อรุปเป็นอารมณ์ตายคานั้นก็ไปเกิดอรุป,ปรกมส่วนพวกที่ ที่จะนาอนิจังทุกขั้งอนัตตากรมกืนกันอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนพวกนี้จะทําหวังจะทําลายรูปและอารูปพวกนี้เพื่อจะให้ติดอยู่ในรูปและอารูปพราะพวกนี้จะย่างเข้าสู่โลกุตละพวกนั่นกําลังชานเฉยๆนะี่พวกไม่มีอนิจังทุกขั้งอนัตตากรมกืนกันนะ สภาพทาก็ย่นลงถึงอน,นิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเว้นไว้แต่พระนิพพานธาตุอันเดียวสภพธรรมก็เว้นไว้แต่พระพระนิพพานธรรมอันเดียวสภพอินทรีย์ก็เว้นไว้แต่อินทรีย์ในพระนิพพานพระนิพพานมีอินทรีย์อยู่หรือตาอินทรีย์หูอินทรีย์จมูกอินทรีย์ไม่ได้จัดอย่างนี้ อินทรีย์ที่ไม่เกิดไม่ดับมีในพระนิพพานธาตุที่ไม่เกิดไม่ดับมีในพระนิพพานอายตนะที่ไม่เกิดไม่ดับมีในพระนิพพานไม่ใช่อายตนะภายนอกภายในตามหูจมูกเลี้ยงกายใจอย่างนี้ธรรมธาตุที่ไม่ตายมีในพระนิพพานอินทรีย์ที่เป็นใหญ่โดยไม่เกิดไม่ดับมีในพระนิพพาน ตั้งอยู่ที่ไหนนี่พาม่ม่ญวันว่าตั้งไม่วัญญยาตว่าไปไม่วัญญัาตว่ามาไม่วัญญาัาตว่าอยู่เข้าสู่อนุปาทิสนิพานพูดเป็นบุคลาทิฐานเฉยๆเพราะไม่มีกิริยาที่จะเข้าสู่แล้ว พูดเพื่อเข้าใจแก่ผู้ฟังเฉยๆผู้ปฏิบัติเฉยๆเยพราะธรรมดาคนอยู่ในโลกก็ต้องเอาเรื่องที่เป็นวัตถุมาพูดกันจึงเข้าใจกัน